สวัสดีครับ นี่คือรายการ Chicken Block ครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการทำระบบ Pet Shop นะครับ ซื้อสัตว์เลี้ยงและเพื่อเพิ่มพลังให้กับเราได้ ระบบของผมก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือมี Inventory ซึ่งจะโชว์อยู่ที่หน้าจอด้านขวานี่เองครับ ระบบซื้อขายสัตว์เลี้ยงครับ มาดูวิธีการทำแมวกันครับ ก่อนอื่นให้เราพักหน้าจอนี้ไว้ก่อน มันจะอยู่ในหน้าจอเพชรนะฮะ Pet Frame ปิดไปเลย Visible เสร็จแล้วเนี่ยผมใช้วิธีการหาแมวง่ายๆจากโมเดลที่มีอยู่นะฮะ ถ้าเกิดใครหาแมวได้เยอะๆก็ดีนะครับ มีแมวมีหมา Pet Simulator เนี่ยเขาจะมีโมเดลมาให้เราประมาณหนึ่ง เริ่มจากแมวแมวก่อน Pet Cat มีแมวมีหมามีกระต่ายนะฮะ มีหลายแมวด้วย อัปเกรดได้ มีตัวอะไรก็ไม่รู้ สีเหลืองๆอ่าผมใช้แมวตัวนี้ เพราะว่าแมวตัวนี้นี่ มันมีภาพ <laughs> หาได้ง่ายที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แล้วนะเจ้าสองตัวนี้แมวหมา มีทุกตัวใน Pet Simulator ทีนี้เนี่ยในเจ้าเนี่ยพอดึงเข้ามาได้แล้วเราจะต้องเปลี่ยนเอาเจ้านี้ออกไป อะไรก็ไม่รู้ เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็น อ่า humanoid root part ต้องเขียนให้ตรงด้วยนะครับ ไม่งั้นมันดึงข้อมูลมาไม่ได้ เพราะเราจะทำให้เจ้าสัตว์เลี้ยงตัวนี้มีเลือดด้วย เพราะงั้นจะใส่ระบบ humanoid เอาไว้เช็คสถานะนะฮะ มีเลือด มี humanoid root part เสร็จแล้วในตัว cat เนี่ยเราจะต้องปรับปรุงระบบให้มันใช้งานได้ด้วย จากนี้ไปให้เราเปลี่ยน ให้เราพอเรามันเป็นโมเดลแล้วใช่ไหม ให้เราเลือก primary part เพื่อที่จะดึงข้อมูลเวลา copy หรือ cloning มา มันจะต้องดึงตัวนี้ออกมา ถ้าดึงถ้าดึงจากเจ้าเจ้าโมเดลมันจะดึงไม่ออกนะ ต้องดึงจาก humanoid root part ขึ้นมา แล้วเราก็ใส่สคริปต์นะครับ ก่อนอื่น เราจะต้องใส่ระบบใส่ระบบ owner เข้าไปที่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ จากนั้นให้เราใส่ระบบเคลื่อนที่ติดตามตัวตลอดเวลาครับ สคริปต์ก็จะเป็นดังนี้นะฮะอ่า this part this part ตัวนี้ก็คือ humanoid root part นะครับ ใส่ระบบแรงเข้าไป อันนี้เป็นสูตรเลยนะ ก็เขียนดังนี้ครับ มีโพสต์ให้เรา instant ค่าพลังออกมา นี่ถือว่าเป็นการทำระบบเพชรที่ค่อนข้างจะง่ายที่สุดนะ ถ้าเป็นระดับที่สูงกว่านี้ก็เขาจะทำระบบปลีกย่อยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ Body position แล้วก็ parent นะครับ this part ใส่ mass force แล้ว คราวนี้ก็ใส่ gyro เป็นตัวควบคุมให้มันโมเดลมันตั้งตรงตลอดเมื่อเทียบกับตัวความตั้งตรงของตัว player B gyro Sentence new body gyro แล้วก็ parent นะครับ this part body gyro body gyro max tong dot อันนี้ก็ใส่ค่าแรงเข้าไปอะ max tong vector ใส่ math hill เข้าไปเช่นเคย อันนี้เป็นสูตรเลยนะสำหรับใส่ค่าแรงแบบ infinity owner นะครับ เจ้าของ การหาเจ้าของ ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ owner เวลาที่เจ้าแมวตัวนี้มันถูกสปอนขึ้นมาเนี่ย มันเราจะทำการเข้าไป Find first child ที่ตรงนี้ แล้วเราก็ค่อยเรียกเจ้าตัวสคริปต์นี้ตำแหน่งของสคริปต์นี้มาใส่ในนี้ เราก็จะสามารถที่จะหาระบุตำแหน่งเจ้าของได้ script parent ก็คือตำแหน่งนี้แหละ ตำแหน่งของสคริปต์ตัวนี้เอาไปใส่ไว้ทุกครั้งที่ เราเรียกหาเจ้าของที่เป็นลักษณะของ string path นะครับ เนี่ย ต้องว่างเนี้ยจะต้องระบุมาใส่ตอนที่ กด เรียกออกมา ใน pet call นะครับ dot เจ้าของ ค่าของค่า value ก็คือตัวเจ้าของที่จะต้องใส่เข้าไป ซึ่งก็คือชื่อ player name ทีนี้ก็ให้มันตามเจ้าของนะครับ y wait มี post อันแรกนั่นก็คือ ตามเจ้าของโดยตามไปข้างหลังทางขวานะครับ b position เท่ากับเจ้าอ่า humanoid root path ของเจ้าของ ซึ่งใส่ค่า value ไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใส่ค่า gyro ไปที่ C frame ของเจ้าของนะครับนี่เปลี่ยนจากตำแหน่ง position เป็น C frame ทีนี้เนี่ยเมื่อเรายังไม่ระบุ ตัวตัวตัวเจ้าของสคริปต์นี้ก็จะไม่ทำยังไม่ทำงาน เมื่อเราเดินไปใกล้เจ้าตัวแมวแล้ว อ่ามันจะยังไม่ทำงานจนกว่า มันจะหาเจ้าของเจอนะครับ นี่ซึ่งยังว่างอยู่ ทีนี้เนี่ยอ่า พอเราได้คำสั่ง ตัวนี้แล้วให้เราใส่สคริปต์ลงไปที่ตอนเรียกขึ้นมาใน Remote Event นะครับ อยู่ใน Scrolling แล้วก็ Pet Call ใต้คำสั่ง Pet Call นี่ก็จะเป็น Remote แล้วก็ Script แล้วก็ต่อด้วย Remote Event นะฮะ ทีนี้เนี่ยสคริปต์ที่เราจะใช้ เรียก เจ้าสัตว์เลี้ยงออกมานั้นจะอยู่ที่ใต้ Remote Event นี้ นะครับ Scrolling Frame ตัวก็คือหน้าจอเรียกสัตว์นะฮะ Scrolling Frame แล้วก็ใต้ Remote Event เราจะอ้างอิงจากตัวที่เรียกมันมานะคะได้แก่ข้อมูลหลัก มีแมวอยู่ใน Remote Game Replicate Storage แล้วก็ Remote ทีนี้ก็สคริปต์ dot parent นะครับ อ่า dot on server event connect function ฟังก์ชันตัวนี้ เราจะเรียกค่า player มาไว้ที่ตรงนี้ แล้วเราก็ใส่ local humanoid ตัวนี้จะให้มี jump power เป็น สิบ นะครับ แล้วก็ use jump power เป็น true เพชรนั้นก็อยู่ในเกม Replicate Storage Pet Replicate Storage dot pet แล้วก็ระบุตำแหน่งแมว อ่ะ ผมจะเอาแมวไปใส่ไว้ใน Replicate Storage นะครับ ใส่แมวเข้าไปละ pet dot cat จากนั้นทำการระบุเจ้าของนะครับ ก็คือใต้ในใต้ตัวแมวเนี้ยจะมีใต้ humanoid root path จะมีเจ้าของอยู่ ให้เราใส่ไว้แต่เนิ่นๆเลย เวลากดปุ๊บนะฮะสั่งในสคริปต์เลย แล้วเราก็โคลนออกมาครับ โคลน โคลนเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ จากนั้นให้เราระบุตำแหน่ง primary part ของมันนะครับ primary part C frame ของเจ้าสัตว์เลี้ยงทุกตัว สัตว์เลี้ยงจะต้องมีที่เป็นลักษณะของกรุ๊ปจะต้องมี primary part นะครับเนี่ย primary part นั้นก็คือ body ของมัน humanoid root part humanoid root part dot c frame ไปทางแกนขวาข้างหลัง ทีนี้เราก็ใส่มันไว้ในโฟลเดอร์ครับ นี่ใส่มันไว้ในโฟลเดอร์ชื่อว่า player pet ทีนี้เดี๋ยวเราจะเช็คดูนะฮะว่าสคริปต์เราทำงานได้ผลหรือเปล่า Remote ก็คือ script remote event script parent ต้องเป็น script parent นะ script remote ก็คือ script parent ตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ อ่า script เอ่อ remote อยู่จะอยู่ที่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวสคริปต์เรียกสัตว์ออกมา ตัวนี้จะเป็นสคริปต์เรียกสัตว์อันนี้เป็นสคริปต์สคริปต์ status แมว สคริปต์เรียกสัตว์อยู่นี่นะครับ call cat นี่ เดี๋ยวเราจะต้องเปิด Pet Shop ก่อน เราก็เรียกเจ้าแมวออกมา Player Pet Player underscore pet มีเติม s ด้วยเหรอ Player Pet ทีนี้ก็ต้องกลับไปแก้ให้ถูกครับว่า Player Pet ของเรา มันเขียนถูกหรือเปล่า Player Pet จะต้องมีเติม s ข้างหลัง Player underscore เราก็เรียกมา กดชึบแมวมา เห็นไหมแมวมา นี่ไง แมวมาแล้ว แต่ว่าแมวไม่ตาม <laughs> เห็นไหมแมวมาแล้ว แมวมาแต่แมวไม่ตามก่อนอื่นให้เราดูที่มันดอยรูปผาก่อนว่ามันติด anchor เปล่า ติด anchor อ๋อ นี่ไง ผมผิดตรงนี้นี่เองฮะ y weight โอเค ใส่ ใส่ตรงนี้นะครับ y weight อ่ะ เรียกมาอีกทีนึงจึ๊บอ๋อเรียกแมวสิ เอ้า แมวโดนอะไรเข้าไปกระเด็นเลย อยู่อ่า ครับผม <laughs> ดูเหมือนจะน่ารัก <laughs> โอเค นะฮะ เราสามารถขึ้นไปเหยียบเจ้าแมวได้ด้วยนะ ถ้าเกิดสปอนไว้หลายตัวนะ เราจะเห็นว่ามี use jump power กด use แล้วด้วย ใช่ไหม use jump power แล้วก็ jump power หกสิบ นี่ สามตัวเรียง <laughs> เฮ้ย เหยียบได้ด้วย นี่เหยียบแมวได้ โอเค เราเพิ่มความเร็ว ทีนี้เรากระโดดสูงมากเลยเห็นไหม ถ้าเราเอามาใช้ประยุกต์กับเกม Obby นี่ก็ถือว่าโกงเลยนะฮะ แต่เราจะต้องเสียตังค์เพื่อที่จะ pay to win นะ ถ้าเกม Roblox เนี่ยไม่มี pay to win นี่ไม่ไม่สนุก <laughs> ใช่ไหม ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามไปที่หมาเลยแล้วกันนะ ผมจะทำเร็วๆเลยนะครับหมา สัตว์เลี้ยงมาแล้ว โอ้โหวิ่งเร็วมากเลย หมาสองตัวจะทำให้ความเร็วสูง นะ ผมทำกฎให้มีสัตว์เลี้ยงแค่สามนะ ถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงมากกว่านี้ สงสัยจะเล่นไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะทำการ เพิ่มคำสั่งใน จี ยู ไอ นะฮะ